สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวสารเนาะครับเป็นข่าวของทาง คนที่เคยด่าบอสบิ๊กท่านหนึ่งนะครับพี่น้องล่าสุดนี้ได้มีการออกมาโพสต์ขอขมาเนาะครับ แต่ว่าขอขมาใครนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ สำนึกหรือกลัวหมายศาล คนที่เคยด่าบอสบิ๊ก โพสต์ขอขมาแบบนี้ ลั่น ไม่ได้หนีปัญหา ขอขมาใคร ปาดพี่น้องแม่นมีประเด็นอีหยังอีกเนาะบัดที่นี่นะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกะสืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้นะครับพี่น้องที่ทางบอสบิ๊กนะครับเราได้มีการไปยื่นฟ้องศาลนะครับฟ้องคนที่ด่าบอสบิ๊กนะครับแล้วก็ เรียกค่าเสียหายห้าล้านบาทนะครับซึ่งบอสบิ๊กบ่ได้เปิดเผยนะครับว่าเป็นผู้ใดแต่ว่า เอฟ ซี หลายๆคนหลายๆท่าน รวมถึงเพจต่างๆนะครับ กับพุ่งเป้าไปที่คุณครูท่านนี้นะครับพี่น้องก็คือคุณครูอักษรย่อลอลิงนั่นแหละครับที่เพิ่นได้ออกมาเว้านิทานแล้วก็มีการพาดพิงด่าถึงบอสบิ๊กเรียกได้ว่าบอสบิ๊กนี่ เสียหายนะครับอย่างหนักเลยนะครับจนต้องฟ้องแต่เพิ่นบ่ได้ฟ้องนะครับว่าบ่ได้บอกว่าฟ้องผู้ใดล่าสุดนะครับทางคุณครูท่านนั้นได้มีการออกมาโพสต์นะครับพี่น้องเดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังนะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับจากเพจบักเปียกนะครับเพิ่นก็โพสต์ว่าสาธุนำเด้อนะครับแล้วก็เป็นการแชร์โพสต์ของคุณครูนะครับคุณครูอักษรย่อลอลิงนะครับ เอฟ ซี บอสบิ๊กหลายๆท่านก็สิพอสิฮู้จักอยู่ดอกครับนะครับว่าเป็นผู้ใดนะครับขอใส่เป็นอักษรย่อลอลิงนะครับเพิ่นโพสต์ว่า ฟังคำสอนพระพุทธเจ้าแล้ว ข่อยบ่อยากเป็นเวรเป็นกรรมกับผู้ใดนะครับ เบื่อหน่ายกับการ เกิดการตายเบื่อหน่ายภพชาตินะครับ วิบากกรรมบ่สิ้นสุด เว้าแล้วกะขอขมาขออโหสิเด้ออันใดพลาดพลั้งล่วงเกินไปแล้วก็ได้นะครับเพิ่นขอขมานะครับแต่ว่าบ่ได้ระบุชื่อพี่น้องว่าขอขมาผู้ใดเพิ่นขอขมานะครับสิ่งใดที่ผิดพลาดสิ่งใดที่ล่วงเกินไปแล้วก็ได้ก็ขอขมาเด้อว่าซั่นครับพี่น้องนะครับ จิตใจข่อยตอนนี้อยากไปภาวนาในถ้ำสักระยะหนึ่งนะครับ บ่อยากได้หยังนะครับบ่ได้หนีปัญหาหยังอยากชาร์จแบตเติมพลัง ให้ชีวิตกะทอนั่นนะครับแล้วก็เป็นรูปเพิ่นอยู่ในถ้ำนั่นแหละครับพี่น้องนะครับก็คือบอกง่ายๆนะครับหันหันหน้าเข้าหาธรรมะนะครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นเบื่อเพิ่นนายนะครับกับการใช้ชีวิตการเกิดการตายประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับเว้าคือจังปลงตกกับชีวิตแล้วนะครับแล้วก็สิ่งใดนะครับที่เพิ่นเคยผิดพลาดเคยล่วงเกินก็ขอขมาขออโหสิเด้อว่าซั่นครับพี่น้องแต่ก็บ่ได้เอ่ยชื่อว่าหมายถึงผู้ใดเนาะครับหลังจากนั้นนะครับก็มี เอฟ ซี ครับผมเข้าไปคอมเมนต์นี่เยอะแยะมากมายพี่น้องนะครับคอมเมนต์นี่ไปในทิศทางเดียวกันเลยนะครับส่วนมากก็บอกว่ามันบ่ทันดอกครูเอ้ยนะครับประมาณนี้นะครับถ้าเขาฟ้องเขาก็ฟ้องไปแล้วประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ท่านแรกนะครับท่านนี้บอกว่า ยามนั่นคือสารเน ยุ่งเรื่องคนอื่นเว้าให้เขาคักแท้นะครับใส่ร้ายป้ายสีอีกจังบ่บาทนี้นะครับ บอกนางมาซอยเด้อฮักกันคักบ่แม่นตินะครับยามเดือดร้อนก็ซอยกันแน่เด้อให้มันสมกับปกป้องเขาแน่นะครับ ท่านต่อมาก็บอกว่า บ่รอดดอกโล้นเอ้ยเฒ่าแล้วเป็นถึงครูบาอาจารย์น่าจะคิดก่อนเว้านะครับแต่เฮาก็บ่ฮู้นะครับพี่น้องอย่างที่บอกว่าบอสบิ๊กเราไปฟ้องแต่ว่าเราบ่ทันได้บอกว่าเราฟ้องผู้ใดแต่หลายๆคน เอฟ ซี หลายๆท่านก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับพุ่งเป้าไปที่คุณครูลอลิงนี่แหละครับนะครับอักษรย่อนะครับแล้วก็อีก สองสาม คอมเมนต์พี่น้องนะครับ ท่านต่อมานะครับท่านนี้คอมเมนต์บอกว่า สงสัยมันเริ่มจะฮ้อนๆหนาวๆเวลาออกมาด้อยค่าเขาคือมั่นใจคักแท้ร้อยหน้าร้อยตาจือบอมึงนะครับ แล้วก็ท่านต่อมานะครับท่านนี้บอกว่าไปถ้ำแม่นบอนะครับหมายศาลส่งตรงถึงถ้ำนะครับท่านนี้คอมเมนต์สั้นๆนะครับแล้วก็ท่านสุดท้ายบอกว่า ถ้าคิดได้แบบนี้ก่อนออกมาหิวแสง ว่าเขา ชีวิตจะดีกว่านี้เดียวดายหน้าบัลลังก์ของแท้นะครับคอมเมนต์กลับไปในทิศทางเดียวกันเบิดพี่น้องนะครับส่วนมากกะ เข้าไปคอมเมนต์บอกว่าบ่ทันแล้วนะครับสิมาคิดหรือสิมาสำนึกตอนนี้ก็บ่ทันแล้วนะครับนะครับผมถ้าสมมุติว่าบอสบิ๊กฟ้องอีหลีก็บ่ทันแล้วเพราะว่าเขาไปยื่นฟ้องเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องมาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้องสรุปแล้วบอสบิ๊กฟ้องใครนะครับที่ไปยื่นฟ้องเพิ่นยังบ่ได้มีการเปิดเผยรายชื่อออกมาเพราะว่ามันก็ยังอยู่ในกระบวนการนะครับของทางศาลอยู่นะครับก็คือเพิ่งไปยื่นฟ้องประมาณนี้พี่น้องผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับคนที่เคยด่าบอสบิ๊กก็คือคุณครูอักษรย่อลอลิงนั่นแหละครับนะครับผม ได้มีการออกมาโพสต์ขอขมาขออโหสิกรรมนะครับในสิ่งที่ พลาดพลั้งไปนะครับในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไปนะครับแต่กับอะไรเอ่ยชื่อนะครับว่าขอขมาผู้ใดประมาณนี้พี่น้องผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ